สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน game Custom PC tycoon นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยเล่นยากสำหรับมือใหม่นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็คือจะมีพวกอุปกรณ์แบบนี้ให้เราซื้อนะครับ พวก CPU RAM Memory อะไรพวกนี้นะครับ ทั้งหลาย แล้วก็มาประติดประต่อกันจนกลายเป็น PC หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็มาขายเพื่อได้เงิน เพื่อซื้ออันต่อไปเรื่อยๆ ส่วนของที่มีให้ซื้อเนี่ยก็จะมีเป็นเคสนะครับ คือกรอบอย่างนี้ แล้วก็ motherboard อันนี้คือ power supply นะครับ ตรงนี้เป็น CPU อันนี้ RAM นะครับ อันนี้ Memory อันนี้ GPU อันนี้คือพัดลมครับ อันนี้ก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความเท่นะครับ ส่วนเรามาดูตรงแถบด้านแถบฝั่งขวาก่อนนะครับ ที่มันจะมีเป็นพวกเงินพวกอะไรแบบนี้นะครับ ก็คืออันบนสุดเนี่ยเป็นโกนะครับ เป็นทองซึ่งได้ค่อนข้างยากนะครับ อันต่อมาก็คือเงินนะครับ คือเป็นหลักเงินที่เราจะไว้ใช้ซื้อของต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ตรงอันต่อมาก็คือ item Inventory นะครับ ที่จะมีพวกของเก็บไว้อยู่เนี่ย เต็มเลย ต่อมาก็คือ Radio นะครับ อันนี้คือต้องเสีย Robux นะครับ ต่อมาคือ Teleport เลือก Teleport มาที่ร้านค้าหรือที่บ้านแล้วก็ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้คือ Premium ครับ พวก game pass ทั้งหลาย อันนี้ก็คือทาสีบ้านนะครับ บ้านผมอยู่ตรงนู้น อันนี้ก็แบบสีของส่วนต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ setting ครับ อันนี้คือเปิดเพลงปิดเพลง ผมขอปิดแล้วกันไม่ชอบเพลง ตรงนี้คือ reset data นะครับ ไม่ใช่การ rebirth แบบ rebirth แล้วแบบคูณ2เงินอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ reset เราคือ reset เริ่มใหม่เลย ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับ ส่วนโค้ดก็คือตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวบ้านเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนกระท่อมเล็ก ๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีแบบปุ่มอัปเกรดมากมายนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดู อันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟปกตินะครับ นี่นะครับ คืออันนี้คือของคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ของผม เนี่ยมันก็จะมีปุ่มอัปเกรด workbench นะครับ อัปเกรด storage อัปเกรดโพเดียม ส่วนวิธีการสร้างคอมเนี่ยมาดูกันเลยนะครับ ก็คือก่อนอื่นเราก็ไปที่ร้านค้า แล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นอะที่จะทำให้เราสามารถสร้างคอมได้เนี่ย ก็คือไม่จำเป็นต้องบางอันไม่จำเป็นต้องมีนะครับ เอ๊ะแต่ทำไม item ผมมันเป็น0/0ล่ะ อ๋อ ลืมตั้งบ้านครับ โอเค ตั้งบ้านแป๊บ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นเลื่อนนะครับ ส่วนเวลาเข้าเกมมาเราก็ต้องกดเลือกที่นะครับนี่ มัน save Data ให้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีคือเคส motherboard power supply CPU RAM memory นะครับ ส่วน GPU fan แล้วก็ Water Cooling เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีมาเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ โอเค มาลองมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ตรงนี้ เราก็ซื้อนะครับ คือเคสแต่ละอันเนี่ยมันจะเก็บพัดลมได้ไม่เท่ากันนะครับ อันเนี้ย เนี่ยบางอันเก็บได้เยอะ บางอันเก็บได้น้อยนะครับ แล้วก็ cooling บางอันเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ นี่อันนี้เป็นแบบ เป็น cooler นะครับ บางเคสบางอันมันก็ไม่ support นะครับ คือใช้ด้วยไม่ได้ บางอันมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆพัดลมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ support ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีกันเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็ซื้ออันนี้นะครับ motherboard ต้องใช้แค่เดียวนะครับ อันนี้ด้วย power supply นะครับ มีแค่เดียว อันนี้ด้วย CPU ก็ใช้แค่เดียวเหมือนกันนะครับ ส่วนแรมเนี่ยแล้วแต่เครื่องเลยนะ แล้วแต่เครื่องว่าเครื่องไหนรับได้เท่าไหร่ Memory ก็เช่นกันนะครับ คือขึ้นอยู่กับตัวเครื่อง ตัว motherboard ผมว่านะ ตัว motherboard ส่วน GPU เนี่ย อันนี้คือจะมีไม่มีก็ได้นะครับ เป็นแค่ตัวเสริมเพิ่มเงิน เก็บได้เครื่องละ1อัน พัดลมก็อย่างที่บอกนะครับ คือแล้วแต่ชนิดของคอม อันนี้คือ cooler อันอื่นๆนะครับ คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ โอเค ตรงนี้เราก็จะกดสร้างนะครับ แล้วก็เลือกเคสนะครับนี่ ตัวนี้เราก็จะแต่งสีได้นะครับ แต่ว่าการแต่งสีเนี่ยต้องอัปเกรด Workbench มาก่อน1ครั้งนะครับ แล้วเราก็เลือกอันต่างๆ นี่อันนี้ นี่ ยิ่งตกแต่งสีจะยิ่งได้เงินเยอะนะครับ แต่ว่าผมทำให้สีมันดูง่ายๆละกัน จะได้ผู้ชมจะได้ดูง่ายๆนะครับ นี่ แรม แล้วก็ memory นะครับ พอเราใส่ของพวกนี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีปุ่มดันมาให้นะครับ ก็คือมีแค่เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถไป คือทำคอมเสร็จได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ คือยิ่งใส่ของเยอะเนี่ย จะยิ่งทำให้ได้เงินเยอะนะครับ อ้าว เครื่องนี้ support พัดลมด้วยเหรอ อันนี้ support ได้ไหมอ่ะ อันนี้ support water cooling ไม่ได้นะครับนี่ พัดลมแบบนี้ support ได้ แล้วแต่เครื่องนะครับ Save โอเค แล้วเราก็มากด sell PC ตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้ เนี่ยได้133นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือโพเดียมนะครับ ตอนเปิดมาเนี่ยเราจะมีโพเดียมแค่ประมาณ2อันนะครับ เราก็ต้องคอยอัปเกรดเอาจน มากสุดก็คือ8อันนะครับ โพเดียมเนี่ยดีตรงที่ว่าเราเอาคอมมาวางนะครับแล้วมันจะได้เงินตลอดเวลานะครับ คือเป็นการหาเงินที่ดีกว่าการค่อยๆขายทีละอันทีละอันนะครับ ผมก็เลยมาตั้งวางไว้เนี่ย ส่วนการทำบ้านให้เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ใช้เงินค่อนข้างแพง นี่ อย่างของคนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอัปเกรดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เสร็จหมดแล้วเนี่ย อัปเกรดมีหลายครั้งนะครับ ของแต่ละอันเนี่ย เขาก็จะมีขึ้นมาเป็นปุ่มตรงนี้นะครับว่า อัปเกรดบ้านนะครับ ราคา 20 ล้านเลยนะครับ 20 ล้านถือว่าแพงใช้ได้ คือตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกหมดหวังมากนะครับ แต่พอมาลองวางไว้ที่โพเดียมแล้วได้เงินเยอะก็ เลยรู้เลยนะครับว่าโพเดียมมีประโยชน์มาก ส่วนลักษณะของบ้านอเล็กนะครับ การสร้าง PC ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ขายก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องเงินนะครับ เรื่องเงิน ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นทองก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดบ้านให้บ้านเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้ก็คือเปลี่ยนชนิดเงินนะครับ เงิน1 ล้านเท่ากับทอง1อันอันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยมากอีกอย่างนะครับ คือเราไม่สามารถเปลี่ยน ทองเป็นเงินได้นะ แต่เปลี่ยนเงินเป็นทองได้ ผมก็รวยสุดในเซิร์ฟนะตอนนี้ คือตอนแรกที่เริ่มเล่นนะครับ มันเล่นค่อนข้างยากเลย แต่พอเล่นไปได้แบบ เริ่มไปได้แล้วมันก็จะชิลแล้วครับ ส่วนทองเนี่ยก็เอาไว้ใช้ซื้ออุปกรณ์เช่นกันนะครับ มันจะมีอุปกรณ์ที่หลักเงินเป็นทองนะครับ นี่เริ่มจากอันนี้นี่ Volcano RGB นะครับ นี่เป็นพวกตรงแถวๆนี้ Premium Item ก็คือต้องเป็นพรีเมียมนะครับ ถึงจะซื้อได้ แล้วซื้อก็ต้องเสียทองอีกนะครับ ซึ่งราคาถือว่าค่อนข้างแพง นี่ มีพวกเท่ๆเพียบเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลย แต่ว่าทองเนี่ย คือเราแค่แบบมีคอมที่มันมีส่วนประกอบของทองนะครับ เราก็เอาไปวางบนโพเดียมมันก็ได้ทองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างรวดเร็วแล้วครับ ก็เป็นวิธีหาเงินที่รวดเร็วนะครับ ไม่ต้องพึ่งเงินอันเก่าละ ต่อมาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีชั้น2ด้วยนะครับ ชั้น2เนี่ยได้ต่อเมื่อ บ้านของเราเนี่ยมีชั้น2นะครับคือตอนที่อัปเกรดบ้านราคา20 ล้านเนี่ยบ้านของผมมันก็มีแค่ชั้นเดียวนะครับแต่บ้านก็หน้าตาแบบนั้น แล้วเราก็ต้องใช้เงินหลักเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้ มาซื้อนะครับพอมีชั้น2เราก็จะสามารถซื้อโต๊ะได้โต๊ะคอมนะครับแล้วเราก็แบบซื้ออุปกรณ์ตรงโซนนี้นะครับมาทำได้ ตรงนี้ก็คือ แผ่นรองเมาส์นะครับ อันนี้เนี่ยที่มันเป็นม้วนๆแบบนี้เพราะว่าแผ่นใหญ่นะครับแผ่นยาว นี่ก็คือ เมาส์นะครับตรงนี้เป็นคีย์บอร์ด หูฟังแล้วก็หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยวางได้2อันนะครับต่อ1โต๊ะ ราคาโต๊ะก็แพงใช้ได้แต่ว่า ทำโต๊ะคอมเนี่ยเป็นการหาเงินที่รวดเร็วมากเลยนะครับ ทำเงินได้ดีกว่าโพเดียมเยอะ ตรงนี้ โต๊ะทั้งหมดเนี่ยที่ซื้อได้ก็จะมี5อันนะครับ คือจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ สมมตินะครับอันนี้คือเราก็เอา PC ที่เราทำมานะครับมาวางตรงนี้ได้ ทำให้เป็นการหาเงินที่รวดเร็วนี่คือจอมอนิเตอร์นะครับเราก็กด add item แล้วก็ add monitor อะไรพวกนี้ สิ่งที่วางได้2อย่างก็คือมอนิเตอร์อย่างเดียวนะครับ เนี่ย จำนวนทองที่จะได้ก็คือเท่านี้นะครับ เยอะมากอันนี้ก็คือแผ่นรองเมาส์นะครับหูฟังเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็มอนิเตอร์2อัน เราก็สามารถตกแต่งสีได้นะครับเพื่อเงินนะครับ โอเค ซึ่งหาเงินได้เยอะกว่าปกตินะครับเป็นวิธีการหาเงินที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยก็ตกแต่งสีตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีไอเทมลับนะครับ ไอเทมลับอยู่ตรงแถวแถวขอบตรงแบบนี้นะครับมันเป็นเมาส์ลับที่ใช้ ทองในการซื้อนะครับ ตรงนี้แน่เลยอันนี้ไงตรงนี้ นี่ ราคา 69,000นะครับแต่ผมว่าเงินมันก็ทำได้ไม่ได้ดีอะไรเท่าหลักล้านนะครับ ส่วนโค้ดนะครับก็จะมี7 million visit นะครับแต่เขียนเป็น 7M แล้ววรรคแล้วก็ visit เติม S ด้วยนะครับนี่ enter ก็จะได้เงินนะครับ แต่ว่าผมใส่ไปแล้วไง มันก็เลยไม่ได้อะไร อันต่อมานะครับ 30K ไลค์นะครับ ใส่ตัวใหญ่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ อ่ะ ใช้ไปแล้วครับอ้อแล้วก็ลืมไปอันนึงนะครับ อันนี้ รับไปแล้วนะครับ ใช้ไปแล้ว ซึ่งโค้ดพวกนี้จะทำให้เราได้อุปกรณ์คอมนะครับ ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เลย แต่ว่าทำเงินได้ดีไหมก็ไม่ได้ดีมากนะครับอันนี้ 5M Visit นะครับ รับไปแล้ว บักนี่อีกแล้ว โค้ด New Update นะครับ แล้วก็ 400K Visit นะครับ โอเค ก็หมดเท่านี้นะครับสำหรับโค้ด ส่วนบ้านเนี่ย ตกแต่งยังไงก็ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือหลังคาเปลี่ยนสีได้นะครับ ต่อมาก็คือพวกกรอบที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับนี่ ส่วนสุดท้ายก็คือกำแพงนะครับกำแพง นี่ โอเคครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ทุ่มเททำนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นเกมนี้แล้วไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ